ปลาคราฟน้องภูมิเลือกปลาเลือกเรานะครับ ผมบอยนะครับ วันนี้มาพูดถึงค่า pH ของน้ำนะครับ เราก่อนเราจะเลี้ยงปลาหรือลงปลาใหม่นะครับ เราต้องตรวจวัดค่า pH ของน้ำครับ คนที่ทำบ่อใหม่นะครับ ถ้าเป็นบ่อปูน เราควรใส่ น้ำส้มสายชู สอง ลิตรต่อน้ำหนึ่งตันนะครับ ประมาณ สอง ลิตรต่อน้ำหนึ่งตัน แช่ไว้สักวันสองวันแล้วถ่ายน้ำออก ทำอย่างนี้สักสองสามรอบนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น หรือว่าใช้ พวกกล้วยอะไรต้นกล้วยอะไรนี่ก็ได้นะครับ แต่ผมถ้าง่ายๆก็ใช้น้ำส้มสายชูดีกว่านะครับ ผมแนะนำนะครับ มันง่ายดีนะครับ แล้วก็มันจะทำให้พวก ค่าเป็นด่างของปูนพวกเป็นด่างของปูนนะครับ หมดไปนะครับ ถ้าเป็นบ่อที่ปูกระเบื้องเนี้ย เรา มันไม่ค่อยมีไม่มีความเป็นด่างของปูนนะครับ เราก็ ใส่น้ำเปล่า น้ำประปาอะไรเงี้ยก็ทิ้งไว้สักสองวันหรือสามวันนะครับก็ถ่ายน้ำออกได้นะครับ แล้วก่อนลงปลาเราก็หาซื้อตัววัดค่า pH ของน้ำนะครับ มามาวัดให้เป็น ให้เป็นอ่าดูว่าค่า pH เป็นเป็นกลางนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดจุดห้า อะไรประมาณนี้ก็สามารถเลี้ยงปลาได้แล้วนะครับ สำคัญนะครับ ถ้าเราเป็นน้ำเป็นด่างมากเกินไปนะครับ ปลาก็อาจจะตายได้นะครับผม อย่างที่เราผมไปปรับค่า pH ของน้ำของให้บ้านลูกค้าท่านหนึ่งนะครับผมก็เป็นลองไปวัดแล้วมันเป็นด่างมากเลยครับ ประมาณสิบนะครับ เราก็ใช้น้ำส้มสายชูนะครับ เพื่อปรับค่า pH นะครับ ให้เป็นกลางครับ ใส่ไป ถ้าทิ้งไว้สักสองวันครับ เราก็สามารถลงปลาได้ถ่ายน้ำออกก่อนนะครับ แล้วก็สามารถลงปลาได้นะครับผม ก่อนจะลงปลาก็วัดอีกสักทีนึงครับ เพื่อความชัวร์นะครับผม โอเคครับตรงนี้เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ เพื่อให้ เราคนรักปลานะครับ เลี้ยงปลาได้ มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลาอยู่กับเรานานๆนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ